Massage to you.
Yes.
How you feeling after you finish massage?
Oh, awesome. Feels so good.
You feel so good.
Yeah.
You come with problem with your leg.
Yeah.
Yeah, and feel very sore.
Mm.
How you feel? Your leg now?
Much better.
Much better.
Yeah. No, it feels much more relief.
Yeah. And how?
I was feeling a lot of tension. Yeah, and a lot of pain.
Yes. And
And as always, you've helped me.
thank you.
<laughs>
And how about your shoulder, your neck?
Yeah. I'm feeling much better.
Yeah.
Yeah, a lot more freedom to move. Yeah.
หมอนวดไทยในต่างประเทศ มักจะเจอลูกค้าสูงอายุที่มีอาการเข่าลอย นอนหงายไม่ได้ ซึ่งเป็นอาการสำหรับผู้สูงอายุที่มีกล้ามเนื้อขาแข็งเกร็งและเส้นเอ็นยึดใต้ข้อพับเข่า จึงทำให้เกิดอาการเข่าลอย และไม่สามารถนอนหงายได้สะดวก เมื่อลงน้ำมันนวดเส้นประธาน10ไพลแดง เส้นคลายทันที
ทำไมหมอนวดไทยในต่างแดนถึงเลือกใช้หัวน้ำมันไพลแดงเข้มข้น ขวดแดงของแท้สูตรแก้เส้นเอ็นขวดนี้ในการรักษานวดลูกค้านะคะ เพราะว่าสูตรนี้นี่เป็นสูตรที่ ประหยัดนะคะ คุณเอาไปผสมและลงนวดลูกค้านะคะ แก้ทุกเส้นแก้ทุกอาการได้จริงนะคะ ในร่างกายระบบร่างกายเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ เส้นเอ็นข้อต่อกระดูกเนี่ยมันมีส่วนสัมพันธ์กันนะคะ เมื่อไหร่ที่ระบบกล้ามเนื้อลูกค้าแข็งเกร็งจากการทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าเครียดนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อเขาแข็งเกร็งเนี่ยหมอ นวดรักษาระบบกล้ามเนื้อให้เขาคลายนะคะได้นะคะ กล้ามเนื้อหมอนวดคลายได้ เมื่อเส้นเอ็นนะคะ เส้นเอ็นกับข้อต่อกระดูกเนี่ยมันเป็นจุดที่ ใช้ในส่วนของการนวดเพื่อไปรักษา ไม่ถึงนะคะ เพราะว่าระบบเส้นเอ็นเนี่ยมันจะแข็งเกร็งนะคะ แล้วมันจะไปยึดติดกับข้อต่อกระดูก มันถึงทำให้ลูกค้านะคะ เดินเข้าร้านเรามีอาการคอบ่าไหล่หลัง ยึดติดตึงปวดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงจะต้องมีตัวช่วยนะคะ หัวน้ำมันนวดไพลแดงสูตรแก้เส้นนี้นะคะ มีส่วนผสมของสมุนไพรไทยกว่า 9 ชนิด ผลิตจากโรงงานได้มาตรฐานการส่งออก เจ้าของสูตรเป็นหมอสมุนไพรไทยในยุครัตนโกสินทร์นะคะ เป็น เจ้าของสูตรสมุนไพรไทยรักษาระบบเส้นเอ็นนี้นะคะ เมื่อเรามีนะคะหัวเชื้อน้ำมันนวดไพลแดงเอาไปผสมนะคะ น้ำมันธรรมดาที่ร้านของคุณแล้วลงนวดลูกค้านะคะ เมื่อกล้ามเนื้อมันได้รับการรักษาจากหมอนวดนะคะ เมื่อเส้นเอ็นนะคะ มันได้รับการรักษาจากน้ำมันนวดตัวนี้ มันจะทำให้การยึดติดนะคะ คอบ่าไหล่หลังของลูกค้าดีขึ้น พอนวดเสร็จ1ชั่วโมงเนี่ยนะคะ ลูกค้าจะรู้สึกตัวเบา พอนวดเสร็จเนี่ยอาการปวดนะคะ ตึงที่เขาเดินเข้ามาร้านคุณ มันจะหาย มันจะดีขึ้น จะทำให้เขารู้สึก อาการดีขึ้นแล้วอารมณ์ดีแล้ว เขาจะตัดสินใจ booking กับคุณได้เลยนะคะ สนใจนะคะ ทักนะคะ กดลิงก์นะคะ ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น WhatsApp ไลน์ ช้อปปี้ นะคะ หรือว่าเพจ Facebook นะคะ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะมาแล้วนะจ๊ะ มา สั่งครั้งละ เห็นไหมทุกคน นี่มีของแถมหนึ่งสเปรย์หนึ่งทั้งหมด10 ขวด โอเค ครบค่ะ จากแอนแอนจ้า สั่งรอบที่3แล้ว thank you นะคะ เดี๋ยวหมดแล้วสั่งใหม่นะคะ